สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง อยู่บ้าน มื้อนี้มาบ้าน มาบ้านบ่าวภูไทพี่น้อง สาวการ์ตูนกำลังแกงหน่อไม้อยู่ กำลังแกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดเผาะซะบ่ มาพี้กะแกง ไปพู้นกะแกงพี่น้องเอ้ย
แกงแต่หน่อไม้ไกลเลยเนาะ
แกงอยู่ไสพี่น้อง
แกงอยู่บ้านว่า
เทิงๆไปก็สิมีฮกเด้พี่น้องเอ้ย เครื่องภาระหลาย ติบข้าวกะต่า หน่อไม้ถงพี่น้อง ไว้กินยามแลง
ไว้กินเกี่ยวข้าว
แกงหน่อไม้
มีสิเนี่ยจังได๋
มาแล้วแกงโลด จักไผไปหา
มาเฮ็ดในหม้อ แกงในหม้อเลยเนาะพี่น้อง มันจะง่าย ไผหากะอย่า เค็มบ่จักคือปลาแดก
บ่เค็มดอก เดี๋ยวมาคันฮู้ว่าเค็มก็สิบอก ก็สิบอกว่าเค็มหรือบ่เค็ม
สบายดีพี่น้อง พี่น้องสบาย สบายดี เป็นตาย่านแท้เนาะ เอาฟ้าว
นี่ ใส่ข้าวเบือพี่น้อง ตำเอา ใส่บักบวบนำพี่น้อง
ใส่ได้หมดเลย
พี่น้อง
ใส่จิหล่อตัวหนึ่งพี่น้อง
จิหล่อนำ เห็ดเผาะนำ หมากบวบนำ เห็ดนำ บ่แม่นเห็ดเผาะ
เห็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
จักเห็ดดำๆนะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งนาๆนะ ดอกนาๆ
เห็ดเผิ้งตับหมู
แนวข้อยบ่กินนะ
กินคือเก่า บุกครัวย่ามื้อนี้พี่น้อง สะก่อนติ หนักขนาด
ใส่ข้าวเบือลงไปพี่น้อง
เสียงขูดครกเข็ดแข้วขนาด
เข็ดแข้วแฮงพี่น้องเอ้ย เสียงขูดครกอะ โอ้ยต้วยเลย เหนียวต้วยเลย เป็นตาแซ่บพี่น้อง คนก่อนพี่น้อง ย่านข้าวเบือติดหม้อ หม้อติดข้าวเบือ จักว่าแนวใด เว้าไทยว่า หม้อยังติดข้าวเบือเนาะ มีแต่ข้าวเบือติดหม้อ พี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บ
บ่ชิมเนาะ คืออยู่เฮือนหาตักจากสิเด้เนาะ
จะบ่ได้ใส่นั่นเด้ ใส่ถุง
มันบ่เทออกซ้ำ เห็นบ่
นี่ใส่ เขาใส่ถุงหมดแล้ว มีแต่เฮือนแล้วก็ใส่กระปุก
ตักเอา ตักเอาโลด ชิมมัน
เนาะ นี่ใส่ เขาก็ใส่ถุงเอา แต่ยายปิ่นลาวก็ใส่กระปุกเนาะ
กระปุก มันจะง่าย
พี่น้อง อ๋อ โตพี่น้องมาใส่นะ
น้อยเดียว
บ่
ຊົງແຊບອີ່ຫຼີ.
ມີດ້ວຍຢູ່ເນາະ ບໍ່ເຄື່ອງມັນຫຼາຍ.
ບໍ່ ແຕ່ຂະໜາດເຄື່ອງຜູ້ແກງກໍຍັງວ່າຊົງແຊບນະ.
ເຫັດອັນເຜາະ
ເຫັດເຜາະ
ກິນແລ້ວໄໝ?
ແກ່ ບໍ່ທັນຢາກສຸກ.
ມາພີ່ນ້ອງ ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ເຫັດເຜາະ ເຜາະຝ້າຍພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ເຂົ້ານີ້
ແຊບໆນຳກັນ.
ເຂົ້າເຢັນ
ແລ້ວ ທາງນີ້ນີ້ຫິວກັນຍາກເດ້ ຍາກເດ້ທາງນີ້.
ຢາກກິນເຂົ້າ
ຍາກ
ອັນນີ້ຍາກ ອັນນີ້ມາວ່າ ອ່ະ ກິນນ້ຳບຸດໆ ຮະ.
ໄກ່ເພື່ອນນະ.
ໂອ້ ອ້າຍແມ່ພອຍ ໄກ່ຜູ້ເຈົ້າ ມາຫາກະໄຂ່ ນີ້ເຫຼືອມາຫາກະໄຂ່.
ເອີ ມັນເດ້ແຮ່ມັນເດ້ຄັກເນາະ. ເອີ ແຮ່ກໍມາຕຶກແຕ່ຕອນນັ້ນ ໄມ່ໄດ້ສົ່ງເຂົາເລີຍນະ.
ຄືເຈົ້າໃຫ້ເພິ່ນມາ
ເຈົ້າແມ່ນເຈົ້າມາ ເຈົ້າຈະມາໄໝນະ.
ໃຫ້ເພິ່ນ
ຕິດເຂົ້າທີ່ຢູ່. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ແກງເຫັດເຜາະໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ເຫັດເຜາະ ອັນດຽວກັນເລີຍເນາະ. ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຮີ້ຍ.
ເອົາໄປໃຫ້ຍ່າ.
ນີ້ເດ້ເຂົ້າກິນ
ຄັນລັອກຄັນລ່ອນນະ ຕົວນັ້ນມາໃຫ້. ເຈົ້າກິນເຍອະ.
ກະກິນເອົາ ກໍໃຫ້ເວົ້າ ເວົ້າໄອ້ຕົວ ວ່າໄມ່ໄດ້ຖາມ ໄມ່ໄດ້ຖາມເພິ່ນເລີຍ ກໍແຍ່.
ປ້າອາບນ້ຳກ່ອນ ເຫັດຫຍັງກັນນີ້?
ເຈົ້າເຫັດ ເຫັດຂາວ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຫັດຢູ່ນຳຕໍເພັດ.
ນີ້ເຫັດຕໍເພັດ ຕາມຢ່າງຕິ ເຫັດທີ່ເບີນະ.
ເຫັດເພັດ ມັນອ່ອນແລ້ວເຫັດ
ກິນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ກິນຕົວເພື່ອນ
ມັນເພື່ອ
ພວກມັນອັນ ກິນມັນອ່ອນໆນະພອຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດໄດ້. ມັນຂົມບໍ່?
ຄິວ.
ຂ້ອຍເຄີຍກິນກໍ
ອ້າວ ຫຼາຍນີ້ກິນແຕ່ແກງໜໍ່ໄມ້
ກິນໄດ້ ຄິວ.
ຫຼືເຈົ້າກິນຕຳຫຸ່ງ?
ນ້ຳປາ ເຂົ້າກັນກິນກັບລາບຊີ້ນ.
ກິນຕຳຫຸ່ງເພິ່ນນະ ຕຳຫຸ່ງ.
ກິນຢູ່ ສວດກິນ ຈັ່ງຊີ້.
ວັນຄານນີ້ຄືຍັງກໍທີ່ໂຈກ່ຽວເຂົ້ານະ.
ວັນຄານ.
ໄປສ້າງຕົ້ນຄັບ ໄປເດີຄັບ.
ຮະ?
ໄປສ້າງຕົ້ນນຳເດີຄັບ.
ວັນຄານ ມື້ນີ້ວັນຄືວ່າ
ວັນທີ
ຈັນ ອັງຄານ ພຸດ ກໍມັນຈັກມັນແດດ ມັນກໍມັນຈັກເດີ.
ເອີ ຄັນມີເຫັນໝາຂ້ອຍກໍຢ່າແລ້ວ ຈະເວົ້າ.
ຖ້າມັນແດດລະກ່ຽວ ເຈົ້າຍັງຈະແນ່ນອນເນາະ.
ເຈົ້າໄປມາ ເຈົ້າແມ່ນບອກເຂົາໄປສ້າງຕົ້ນ.
ວັນຄານກັບວັນທີ 6.
ຂີ້ຂາດເນາະເຮົາ.
ມັນກໍພໍດີແລ້ວ ວັນທີ 6 ເນາະ.
ທີລະ
ວັນທີ 6 ພໍດີ ວັນຄານ.
ທາງໄປ
ໂດຍ
ຢູ່ກອກນະ.
ຢືນຢອນພຸ້ນ ນີ້ນະ
ນ້ຳລົງເຫລອ?
ได้อยู่ บาทครึ่งบาทเหรอ
ก็จะเนื้อร่างดอนไว้เอาข้าวโพดมาได้นะ
นั่นแล้ว ย่านน้ำนั่น น้ำมันทางที่เฮือนนี่
อ้าว ก็ได้ไม่ใช่น้ำมันตามตัวนั้นเนาะ แปลก
มันก็ได้แค่แนะนำละคร ว้าว บ้านมันลงบ้านมันขึ้นแนะนำ
ว้าว เนาะพี่น้อง น้ำคลองอยู่นี่
น้ำเฮ็ดแต่ย่าง
กันหลาย
มันก็หลายนั่นแหล้ว
บอกให้คือน้ำหนทาง
ยามนี้ฝนตกดูย่านน้ำหลาย
มีแล้วแหละ
โอ้ย แต่ทางเคยอยู่ไปได้นะ คนเชื่อแต่ทุกคนเลยเหรอ
จะไปตอนนั้น
ยาวไป
จะไปเพื่อเนี่ยพี่น้องคนนะ
โอ้ย โอ้ย อย่าเจ้าไปทางนะโฮมนะ เออ
ฮะ
มันมีแค่มาทางแล้ว เอ้ย เราไปทางสังโฮมนะ
คนเดียวมันท้องคนเนาะ
โฮโซม อันนี้ก็มาละ
เดี๋ยว
ถ้าว่ามันจะไปอร่อยเนาะ
เป็นเนาะ
ไปเนาะ มันจะมาทางตัวทางขึ้นเรื่องของอีกอะไรอย่างนี้ เออ มันจะใช่อีกไป ไปทางกูไม่ใช่อยู่ เออ ก็เป็นกระทางกินเนาะ เป็นกระทางกินน้อย เออ ผมมาเอาข้าวคือเอากระทางกินเนาะ
เพิ่มเลยงามป่ะ
นี่โอ้ย
แล้วก็เนี่ย เพิ่มพอจะเห็นยังเขา มันโพดเนาะ เห็นนก เห็นนก เห็นเนาะ จะได้มาไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยว
เจ้านั่น
นั่นก็อยู่ในฟาร์มหมู
หมอไปเรื่องนี้
เจ้ายังบ่ไปเลี้ยง
น้องผู้มีนะ เขาจะ 17,000
17,000 เอาแล้ว 8,500
เออ เฮ้ย
มาแล้ว แต่เมื่อมันตั้งเอาแล้วว่ะ 17,000 เอาแล้ว ก็ได้อยู่หกแปดเลี้ยงหมู
แล้วก็ไปได้เนาะ ไปจ่อยนะ
เจ้าก็ไปเลี้ยงหมู
17,000
เอ๊ะ เขาจะเอ๊ะแล้วจ้ะ
งานบ้าน
ก็ยังบ้าน
งานบ้าน เดือน 20,000 เดือน 20,000
เออ
หวานเดือนละ 20,000 พวก ไปทุกภาษา อยู่ภาษา
แบบงาม
ไปเท่าถูกได้
เดือนละ 20,000 ดูเลยเปล่าเล่น
2 เดือนก็ได้เลยนะ มาเอาของ เอาของขยะแล้วบาท โอ้โห ปะ จริงเหรอ จริงใจ ไอ้ถอนได้เลยก็ได้ ไปอย่างแล้ว เขายังไม่ได้ ห้องเอกได้จ้ะ อ้าว ห้องมึงก็ยังไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เหมือนเอาได้ 200 เห็นไหม ก็ขายร้อยนะ ขาย มันได้ 200 ว่ามันเอ้ย อ้อยขายที่เราเขาซื้ออ่ะ
มันได้ซื้อ
เลือกขาย
มันได้ซื้อเลขนะ อยากเป็นเดินใจเลยนะ
เลขหลานไม่ใช่มันออก
เอาโน่นเลย นี่มันเลขเลยเด้
จังว่าอัน
เป็นใจเลขเลย
จังว่าอัน เอาคนละห้า ข้อยเจอกันมีพันดี เขามีชื่อแล้ว ทางเอ้ยอัน
เออ เนาะ
ทางเอ้ยติ้งเขาล่ะ เพราะนั้น
นี่หยังวะ มดแดงวะ เฮ็ดหยังวะ
คือขนม
มันก็เอาออกนะคะ
ตาย
ข้าวลงข้าว
ไปนะ
เอาไปกินนั่นเป็น กินไอติมนั่น 70 บาท แล้วป้าอันผมนะติดไอติมมา 500 บาท เจ็ดมันก็หมดเลยเนาะ
มันยังใส่ที่มันถูกอ่ะ
เออ
ใส่ก็เงินใส่เขา
เอา โอ้โห เจ๊โห ไอติม เอ้ย เขาจะไปเอาบุญชมเถอะ นี่ไงได้เห็น ไอ้เขาก็จะไปถาม เขาจะไปอ้างเนาะ เขาว่า อ้าว ก็เลยรู้จักกัน ชื่อมันก็หมดเลยเนาะ โอ้โห เห็นว่าชื่อเขาไม่ถึงขั้น
ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ สุหม่องสุบ่อน พ้อกันคลิปหน้า สบายดี